ครับลอง1305สภาพสวยๆครับตาคัดขาวๆแวบๆฟังเสียงเลยสวยๆอย่างเงี้ย เสียงดีเสียงเพราะ เสียงน้ำมันเครื่องก่อนครับ น้ำมันเครื่องขึ้นหน่อยขาวๆข้างในเนี่ยขาวๆเนี่ย นี่ สบายใจ ได้ของดีๆให้ลูกค้าเร่งอีกหน่อย โอเคครับผมจัดไป นั่นแหละมันต้องเด้งอย่างนี้ทุกตัวครับโอเคครับ